สวัสดีครับพี่น้อง เวลาขนาดนี้ 6:00 น.พอดีนะครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาดูบรรยากาศตอนเช้านะครับ มาดูต้นไม้ดู ไผ่หวานของพ่อเปลืองนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็ยังมืดอยู่นะพี่น้อง ผมแค่ เปิดไฟช่วยนะครับ เปิดแฟลชช่วย ไม่รู้ว่ามืดไปหรือเปล่านะ ผมมาดู มาอัปเดตต้นไผ่หวานของพ่อเปลืองนะครับ ซึ่งกำลังงามเลยครับพี่น้อง แกปลูกเอาไว้ นะครับ สวยงามมากเลยครับ ผมพามาดูแต่เช้าอากาศมันจะได้ดีๆครับพี่น้องได้ไม่ร้อนนะครับ มาจากกรุงเทพครับ ผมมาจากกรุงเทพมาถึงก็ อยากมาเก็บบรรยากาศ ในยามเช้าๆตามท้องไร่ท้องนานะครับ อันนี้ก็อยู่ตามคันนานะครับ แกปลูกเอาไว้ อันนี้เป็น ไผ่หวานครับพี่น้อง สวยงามมากกำลังงอกเห็นไหม กำลังชะลูดเนี่ยกำลังชะลูดสูงขึ้นไปเลยนะครับ ตอนเช้าน้ำค้างยังเยอะมากเลยพี่น้อง น้ำค้างเยอะมากเลย เนี่ยยังมีน้ำค้างเกาะติดอยู่ ตามใบ ของใบไม้ใบหญ้าครับ นะครับ พาพี่น้องมาดูครับ สวยงามมากครับ ไม่รู้แกมีเทคนิคยังไงถึงได้ปลูกแล้ว ไผ่ถึงได้งามแล้วก็โตไวขนาดนี้นะครับ เพราะว่าคราวที่แล้วมาก็ยังไม่ แกเพิ่งจะลงได้ไม่กี่เดือนเองเนี่ยนะ มองให้มองไกลๆนะครับ พี่น้อง สวยงามมากครับ สวยงามมากเลย สวยมากเลยครับ คือผมคราวที่แล้วผมมาก็ มันยังไม่งามขนาดนี้ ผมก็กลับมารอบนี้ก็เลยรีบกลับมาดูว่าเป็นยังไงมั่งนะครับ คือผมชอบธรรมชาตินะครับ เห็นธรรมชาติสวยๆก็อยากจะเก็บให้พี่น้องได้ดูบ้างนะครับ นะฮะนี่มาเก็บตอนเช้าอย่างเงี้ย ผมถือว่าอากาศดีมาก เป็นอากาศที่ดีมากนะครับ เนี่ย เก็บบรรยากาศตอนเช้าแล้วก็ชมไผ่หวานด้วยที่เขากำลังงอกงามนะครับพี่น้อง เนี่ยสวยงามมากเลย นะฮะ <coughs> สวยงามมากครับ สวยงามมากนะครับ ผมจะพาไปดู ให้จบเลย แกปลูกไว้หลายต้นเลย แถวเนี้ย ทั้งแถบเลย ทั้งแถบเลยเนี่ยต้นเนี้ย กอเนี่ยสวยมากเลยเห็นพี่น้องเนี่ยเห็นไหมกำลังแตกตัว กำลังชะลูดมาสวยงามมาก สวยจริงๆ สวยมากๆเลย กำลังงามมากๆ แต่ไม่รู้ว่ามีหน่อหรือยังนะ มีหน่อหรือยังไม่น่าจะมีเพราะว่าเพิ่งจะปลูกได้ไม่นานเอง เนี่ยน่าจะมีหน่อ โอ้ มันแทงยอดขึ้นมาใหม่เนี่ยพี่น้องเห็นไหมลำต้นตัวนี้ เนี่ยเห็นไหมลำต้นตัวนี้ เนี่ยต้นเนี้ยเนี่ย ที่ผมกำลังจับอยู่เนี่ยมันแทงยอดมาใหม่ โอ้สวยมากสวยมาก สวยมากจริงๆ สวยมากพี่น้อง ยังมีเสียงร้องของสัตว์ที่อยู่ธรรมชาตินะครับผมไม่แน่ใจว่าเป็นจิ้งหรีด ไม่แน่ใจว่าเป็นกบไม่แน่ใจว่าเป็นเขียดไม่แน่ใจว่าเป็นนก นะครับ น่ะ พี่น้องได้ยินไหมครับ ดีมากเลยครับบรรยากาศตอนเช้าดีมากเลยครับพี่น้อง อ่ะผมพาพี่น้องมาดูครับ มาดูต้นไผ่ ผมอยากรู้ว่าถ้ามาตอนเช้าเนี่ยบรรยากาศจะเป็นยังไงผมรีบมาแต่เช้าเลยพี่น้อง <coughs> นี่ครับ นะครับ เอาละครับพี่น้อง พามาชมแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตดูไปเรื่อยๆว่าเวลาเขาโตขึ้นเนี่ยจะเป็นยังไง นะครับ ขอบคุณพี่น้องนะครับที่มาให้กำลังใจกันด้วยดีเสมอมานะครับทำให้ผมมีกำลังใจ ที่จะหาวิดีโอแปลกๆใหม่ๆเข้ามานำเสนอนะครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ